สวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol
ในวันเสาร์ที่ 13 นี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเจอกับพวกเราในงาน
Like the Rain I Have Just Fallen for You
ในงานจะมีอะไรบ้างคะน้องแจน
ก็มีไฮทัชครับผม แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษจากพวกเรา Last Idol Thailand ค่ะ
แล้ววันนี้เราเตรียมพร้อมมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่
โอ้โห ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ซ้อมแล้วก็เตรียมพร้อมไป 99.99%แล้วค่ะ ที่เหลือนี่คือรอให้ทุกคนมาเติมเต็มค่ะ
ใช่ แล้วก็ในงานนะคะมีทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน มีรอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ บอกเลยนะคะว่าโชว์เนี่ยนะคะพิเศษมากๆ ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ก็ทุกคนก็อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Last Idol Thailand นะคะ
บอกเลยว่าใครไม่มาเนี่ยโกรธแน่ มากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol
วันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะคะ มาเจอกันในงาน
Like the Rain I Have Just Fallen for You
แล้วภายในงานจะมีอะไรบ้างคะพี่หยดน้ำ
มีกิจกรรมไฮทัชแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษจากพวกเราค่ะ
นะคะที่สำคัญนะคะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อ Official พร้อมลายเซ็น แล้วที่มากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรับ Like the Rain Poster ด้วยค่ะ
บอกเลยว่าพิเศษมากๆจริงๆนะคะ มีแค่ที่งานนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามรายละเอียดนะคะ แล้วก็ซื้อบัตรได้ผ่านทางแฟนเพจ Last Idol Thailand ได้เลยนะคะ
ถ้าใครไม่มานะคะ พวกเราจะเสียใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นมากันเยอะๆนะมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้ ไปเจอกันนะ